อร่อยนะคะ เยี่ยม ใครสั่งอาหารอร่อยมากเลย กินเลยลูก เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ ได้นะ พอได้นะ อร่อยไหมคะ กินแล้วครับ ต้อง ท่านชาตรีอร่อยไหมครับ ผู้กำกับชาตรี เจ๊ครับ คุณชวีวันครับ โอ้ยอร่อยไหม สุดยอด ครับ กินแล้วครับผม โอ้โห เฮงเฮงรวยรวยเจ็ดสองมีไหม สวัสดีครับผม
ไม่เอาทอนตังมา
สี่เจ็ดเหรอวันนี้เจ๊ใบหวยเหรอ
ไม่ไม่มีรถไปแล้วกัน
เอาแล้วโต๊ะนี้จองให้ใครเนี่ย ฮะ เปิดเลย กินอยู่อีกโต๊ะหนึ่งแล้วเนี่ยโต๊ะถ้ากินไม่หมดนะห้ามกลับบ้านนะ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวแจกถุง อ่าใช่ไหมเดี๋ยวเอาถุงมาให้นะครับ โอเคแล้วเป็นไงครับ อร่อยไหมครับ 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 ทานได้ทานมั้งยังลูก โอเค โอเค แม่อร่อย อร่อยนะ มีงานอย่าลืมสั่งนะปอโภชนา อ่ะโอเค โอ้โหนี่กินนมอย่างเดียวไม่กินโต๊ะจีนเหรอ ฮะตัวเล็ก โอ้โหขาหมูอร่อยนะ ว่าไงลูกจ้าเอ๋ ครับผม อร่อยไหมครับ ไม่เห็นกินกันเลย อร่อยไหมครับ เดี๋ยวผอมนะลูกกินให้หมดนะ รักษาไว้เนี่ยหุ่นดีมาก เขาเรียกว่า หุ่นเจ้าสัว อ๋ออยู่ตอนนี้อ่ะเนี่ย ครับผมกินแล้วกินกินแล้วย่อยก่อนย่อยก่อนสวัสดีครับ ย่อยก่อนย่อยก่อน เดินย่อยเดินย่อย อ๋ออ๋อโต๊ะนี้เขาโต๊ะลิ้วทองนี่นะเนี่ย โต๊ะลิ้วทองนี่นะ เอ้ามาด้วยเหรอครับโอ้เจรัตเจนีเจ โอ้โหมากันครบเลยเจเจเรา รู้สึกจะไม่ค่อยยุบเลยตอนเนี้ย
กินไม่ไหวแล้วเยอะแล้ว
เยอะเนาะคนสวย
แล้วหลานก็ไม่กินอ่ะ
อ่า
หลานกินไม่เป็น
โอ้ เอ้านาทีมาอยู่นี่เอง ดีครับ สวัสดีครับคนสวย คนนี้รับแขกดีเกิน
แล้วกินข้าวหรือยังคะ
ทานแล้วครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวอีกครึ่งไปปิดท้าย ย่อยก่อนย่อยก่อน โอ้โหโต๊ะนี้โต๊ะ วี ไอ พี เลี้ยงเท่าแก่บอกกุ้งเรา โอ้โห โต๊ะนี้ปิดบัญชีแล้วเหรอ ถุงพอไหมเดี๋ยวเอามาเพิ่ม ครับดีแล้วเก็บไปด้วยเพราะจะได้ ไม่ให้ของเหลือ อ่า
ทานข้าวเหรอคะ
ครับ ทานแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปกินของหวานปิดท้ายอีกทีนึง
อายายชาลีรอกินของหวานอย่างเดียว
กินแล้วกินข้าวมาหน่อยสามจานแล้ว
โอ้โห
กินข้าวคันไอ้กับข้าวอ่ะไก่อร่อยมาก โอเคอย่างนี้ยังโต๊ะนี้ยังไม่ได้ถ่ายนี่นะเนี่ย เออ โห โอ้โหนี่ธรรมะนะเนี่ย มากับสายธรรมะ รู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจไม่คิดโอ้โห ศิษย์หลวงพ่ออะไรเนี่ย วัดอะไรศิษย์หลวงพ่อวัดอะไร สันกล้วยเหรอ อือหือ อ๋อนี่นี่กรรมการใหญ่กรรมการใหญ่ของเรา
ซิงค์ไบโอตินของคณะเภสัชจุฬา
ไอ้ต้นนี้ผมยังไม่ได้ถ่ายเหรอเนี่ย คนสำคัญอยู่นี่เอง
ช่วยให้ผมแข็งแรง
ออคุณนายนายอำเภออยู่นี่เอง
เม็ดเหมือนเดิม เม็ดเดียวเล็กทานง่าย หนึ่งกระปุกทานได้สองเดือนพิกัด
ครับผม อ่าเดี๋ยวไม่ครบเดี๋ยวไม่ครบ
ไหนคะก่อนนอนหรือว่าตอนเช้านะคะสำหรับโปรวิตามินบำรุงผมนะคะใครที่มีปัญหาผมบางผมร่วงผมขาดหลุดร่วงนะคะเล็บเปราะเล็บไม่แข็งแรงหรือว่าใครที่มีปัญหาหน้ามันมากๆจนมีอาการเป็นสิวเยอะมากๆเรื้อรังพวกนี้นะคะลองกินตัวนี้ดูนะคะเป็นวิตามินไบโอตินกับซิงค์นะคะจากคณะเภสัชจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะสองตัวนี้นะคะจะเป็นวิตามินที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงเส้นผมกระตุ้นการสร้างเซลล์รากผมกระตุ้นการสร้างเคราตินนะคะที่อยู่ในเซลล์รากผมเซลล์ต่างๆนะคะ
อ่าฮะ อ๋อ อืม ไหนไหนคะว่าไงคะ ไปหาสามเณรยัง สามเณร โอ้น้องแพรวเดี๋ยวเราต้องไปซ้อมกันต่อ ไปซ้อมกันต่อเนาะ เก่งมากเลยเมื่อวานซ้อมกันหมดแล้วครบแล้ว